สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสุ่มเพชรเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็สามารถดาวน์โหลดทั้ง Google Play แล้วก็ App Store ได้แล้วนั่นเองนะครับขั้นแรกเราไปเติมเครดิตกันก่อนนะครับ ช่องทางการเติมเครดิตนะครับ ก็มีทั้งหมด 8 ช่องทางนะครับ โคตรเยอะนะครับน้องก็สามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับ
Okay.
เดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับสำหรับ True Wallet QR Code นะครับให้น้องกดเข้าไปที่นะครับ Wallet QR Code นะครับสังเกตนะครับมันจะมีคำว่าฟรีค่าธรรมเนียมนะครับอันไหนที่ไม่มีแบบฟรีค่าธรรมเนียมนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับเมื่อน้องๆกดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับคนไหนที่ทำไม่เป็นนะครับน้องก็สามารถกดดูวิธีการใช้งานระบบได้เป็นแบบนี้นะครับคนไหนที่เข้าใจแล้วก็กดปิดนะครับก็จากนั้นนะครับเราก็ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าเว็บไปนะครับพี่100 บาทนะครับจากนั้นนะครับให้กดยืนยันการทำรายการนะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับนี่ครับ success นะครับรู้ว่าสำเร็จนะครับก็จะขึ้น pop up แบบนี้มานะครับนี่นะครับ QR code แบบนี้เลยนั่นเองนะครับน้องจากนั้นนะครับให้น้องถ่ายรูปหน้าจอนะครับคนไหนที่มี
Okay.
iPhone ก็สามารถแคปรูปหน้าจอตามแบบพี่ได้เลยนั่นเองนะครับเปิดแอป True Wallet ขึ้นมานะครับมันจะมีคำว่าสแกนนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับ
Okay.
จากนั้นนะครับให้เลือกรูปภาพนะครับจากนั้นนะครับกดเข้าไปนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับการทำรายการสำเร็จง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆโคตรง่ายครับก็ในส่วนของเครดิตนะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่เกิน1นาทีนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินแบบ QR code นั่นเองนะครับก็โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเรามาสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire กันนะครับก็ครั้งละ10เครดิตนะครับโอ้โหได้314 diamond นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเพชรเข้าเลยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเพชรเด้งเข้าเลยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับคนไหนที่ได้แบบนี้นะครับอาจจะหยุดก็ได้นะครับว่าอาจจะสุ่มต่อแบบพี่ก็ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวลองไปสุ่มกันดูนะครับนี่ครับ 1,052 เพชรนะครับโอ้ย นี่เพชรเด้งเข้าตัวแล้วก็ได้รับไอเทมทันตาเลยนะครับนี่นะครับน้องๆโหเด้งแบบนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับสำหรับเว็บ
Okay.
Lucky Store นะครับน้องๆถ้าเกิดไม่เชื่อพี่นะครับน้องๆลองไปสุ่มเว็บอื่นแล้วก็ลองกลับมาสุ่มนี้นะครับ 1,800 เพชรนะครับโอ้โหเกินถ้าเกิดคนไหนที่ได้เยอะแบบนี้นะครับก็แนะนำให้หยุดกันนะครับคนไหนที่แบบนี่ <laughs> คนไหนที่ไม่หยุดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับก็ในส่วนของเว็บ Lucky Store นะครับน้องลองไปสุ่มกันดูนะครับคนไหนที่โชคดีแบบพี่นะครับก็อาจจะได้เพชรเยอะๆแบบนี้นะครับพี่ก็ได้มาประมาณ 4,000 กว่าเพชรนะครับเว็บเปิดมายาวนานนะครับสุ่มเพชร Free Fire ต้อง Lucky Store เท่านั้นนะครับน้องๆ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่อง SQ5 Channel นะครับน้องอยู่กับพี่บิ๊ก SQ5 นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับก็พี่ตื่นตั้งแต่9โมงนะครับมันยังเล่นไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ประมาณสักเที่ยงนะครับก็รีวิวช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้นะครับมีน้องๆหลายคนอยากรู้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับไอเทมนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ มาดูในส่วนของกิจกรรมแรกนะครับ BTS X กับ Free Fire นะครับ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ ย้ำนะครับว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะครับนำผลึกคริสตัลนะครับไปได้ในส่วนของชุดนะครับ ก็ในส่วนของตลาดนัด Free Fire นะครับสามารถ refresh ฟรีได้ 2 ครั้งนะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของชุดนะครับกล่องปืนแล้วก็ในส่วนของผลึกคริสตัลนะครับ แนะนำให้น้องซื้อ 3 ชิ้นนะครับ เพราะจะได้ลดราคาเยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดน้องไม่ต้องการก็สามารถ refresh ได้นะครับ ไอเทมก็เป็นตามที่น้องดูเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ refresh ให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับมีในส่วนของชุดนะครับผู้หญิงนะครับ ในส่วนของบัตร EVO นะครับ ในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ อื่นๆนะครับเดี๋ยวพี่จะ refresh ให้ดูนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับมีในส่วนของชุดอธิวราชุดนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ ชุดพี่ตูนนะครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดนี้นะครับเซตสเตอริโอนะครับ แล้วก็กล่องปืนนะครับ เดี๋ยวพี่จะ refresh ให้นะครับ refresh ได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ครั้งละ 10 เพชรนะครับ แต่ฟรี 2 ครั้งแรกนะครับ นี่นะครับไอเทมก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับน้อง เป็นตลาดนัด Free Fire นะครับ โอเค refresh อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มีในส่วนของชุดกระเทยด้วยนะครับ ชุด ซ้ายมือสีชมพูนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับชุดอธิวราก็หลักๆมีแค่นี้นะครับน้องๆมันไม่มีไอเทมใหม่นะครับ มีแต่ไอเทมเก่านะครับที่เอากลับมาขายนะครับ แล้วก็บัตร EVO นะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อ ตั๋วสุ่ม skin ปืนนะครับ แล้วก็ชุดหัวขาวผู้หญิงนะครับ แล้วก็ในส่วนของคริสตัลของผู้ชายนะครับ คริสตัล BTS นะครับ โอเคนะครับ พี่ก็ refresh ให้น้องหมดแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับในส่วนของไอเทมคนไหนที่อยากได้อะไรนะครับ ก็ลองมาจัดดูนะครับ มีไอเทมตามนี้เท่านั้นนะครับ ก็แนะนำให้น้องๆมาซื้อกันนะครับ พี่ก็ refresh หมดแล้วนะครับนี่นะครับ refresh ฟรี 2 ครั้งแรกนะครับ แล้วก็10 เพชร5 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ลองมาจัดกันดูนะครับ บัตร EVO นะครับ แนะนำนะครับ บัตรDiamond Royal นะครับนี่2ไอเทมนี้ก็แนะนำน้องๆให้มาจัดนะครับ เพราะว่า ยิ่งเราซื้อเยอะนะครับ ยิ่งลดราคาเยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นกิจกรรมตลาดนัด Free Fire นะครับ น้องๆก็ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่า ผลิตคริสตัล BTS ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ ไปดูในส่วนของไอเทม rare นะครับ ย้ำว่าเป็นไอเทม rare นะครับ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ top up รับรถสปอร์ตนะครับ อันนี้ไอเทม rare นะครับ น้องเปิดขายครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ เติมเพียงแค่ 99 299 499 นะครับ รับในส่วนของ skin รถสปอร์ตสาย rare นะครับ ห้ามพลาดนะครับ McLaren X กับ Free Fire นะครับ ตัวนี้ Winning Spirit นะครับความเร็วสูงสุดนะครับ แล้วก็ลดในส่วนของความเสียหายลงไปนะครับ ย้ำนะครับว่า rare นะครับ ย้ำเป็นรอบที่ล้านแล้วนะครับว่า skin รถ rare นะครับนี่นะครับจะไม่เอากลับมาขายแล้วนะครับ หลังจากวันนี้นะครับ ก็อันนี้ความเสียหายนะครับอัตราเร็วสูงสุดแล้วก็การควบคุมนะครับ แล้วก็ถ้าน้องเติมครบ 499 นะครับสามารถเลือกได้นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ การควบคุมแล้วก็ลดในส่วนของความทนทานลงไปนะครับ ก็มาจัดกันนะครับ พี่ก็เติมแล้วนะครับ99 นะครับ เลือกได้ 1 skin นะครับ 499 เลือกได้ 1 skin แล้วก็ 299 เลือกได้ 1 skin นะครับ ก็ไล่ตามขั้นนะครับ เพื่อที่จะไม่งงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์ทเพื่อรับในส่วนของ skin รถเท่ๆแบบนี้นะครับ มาเติมกับพี่ได้นะครับ โปรโมชั่นเยอะแยะนะครับ ถ้าเกิดเพชรติดแดงหรือว่ามีปัญหานะครับ เรารับผิดชอบนะครับ คนไหนที่สนใจหรือเป็น FC พี่นะครับ มาเติมกับพี่ได้เลยนะครับ ก็รับไปแล้วนะครับ 99 นะครับ ต่อไป 299 เลือกได้อีก 1 คันนะครับ ก็เลือกในส่วนของคันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ 499 นะครับ เลือกได้อีก 1 คันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้มาทั้งหมด 3 คัน แล้วก็รับในส่วนของท่าทางฟรีๆอีกนะครับคนไหนที่สนใจเติมมาเติมได้เลยนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เป็นในส่วนของกล่องโทเค็นนะครับแมคลาเรนนะครับนี่ ตัวนี้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีทองนะครับ ความเร็วสูงสุด ความทนทาน แล้วก็ ลดในส่วนของความเสียหายลงไปนะครับ ก็ระเบิดง่ายนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็ค Winning นะครับ Winning Soul นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ rare นะครับที่ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็คผู้ชายนะครับที่ก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมเพื่อรับในส่วนของไอเทมกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีในส่วนของเสื้อกางเกงรองเท้านะครับ ผ้าปิดปากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แมคลาเรนนะครับ เป็นในส่วนของที่โพกหัวนะครับ ใช้ 80 โทเค็นนะครับ ชุดผู้ชายแมคลาเรนอันนี้แจกฟรีนะครับ ก็มีกันเกือบทุกคนแล้วนะครับ ในส่วนของ skin รถนะครับ P1 นะครับนี่สีเขียวนะครับ ในส่วนของสีส้มนะครับนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของสีม่วงนะครับ ก็พี่น่าจะมีหมดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าเปิดตัวนะครับ Win and Chill นะครับ ตัวนี้ก็มีแล้วนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ ไปดูในส่วนของร้านค้ากันเลยนะครับ ร้านค้าก็กดผิด แลกเปลี่ยนนะครับนี่นะครับ พี่ขาดไป1 8 8 2 16นะครับ160 215นะครับ215 ขั้นนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้รับในส่วนของไอเทม rare นะครับ ทั้งหมดที่เรายังไม่มีนะครับ ก็คนไหนที่มีแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนไหนที่ยังไม่มีแบบพี่นะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ประกอบการตัดสินใจของน้องๆนะครับ แล้วก็ลองไปสุ่มนะครับ คนไหนที่ไม่มีเพชรนะครับ ก็มาเติมกับพี่ได้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ rate drop แล้วก็โทเค็นกันนะครับ มีอะไร10 5 2 1 โอเคนะครับ แนะนำให้น้องๆซื้อ 80 กล่องนะครับ 80 กล่องนะครับ ถ้าเกิดซื้อครบมันจะแค่ 1,300 เพชรเท่านั้นนะครับ นี่จะประหยัดนะครับโอเคลอง80กล่องก่อนนะครับน้องไม่ต้องสุ่มเยอะนะครับลอง80กล่องก่อนนะครับ ได้มาแล้วนะครับ1ชิ้น เป็นในส่วนของบอร์ดนะครับเทอร์โบนะครับ โอ้โทเค็นรัวๆนะครับชุดซ้ำไอเทมซ้ำนะครับ โอ้โห <laughs> แอบเกลือนะครับก็เหลือ400นะครับได้มา142โทเค็นนะครับก็ขาดอยู่ประมาณ60โทเค็นนะครับเดี๋ยวแนะนำน้องๆซื้อ10 20กล่องนะครับเพราะว่า400นะครับ เราได้อะไรเอ่ย เรียบร้อยนะครับในส่วนของแพ็คอันนี้นะครับโอเค ก็ช่วยประหยัด80โทเค็นนะครับ น่าจะพอแล้วนะครับ167นะครับก็แลกในส่วนของชุดผู้ชายนะครับเรียบร้อยนะครับไอเทม rare ชิ้นที่1นะครับเราได้มาแล้วนะครับ โคตรเท่นะครับแล้วก็ในส่วนของไอเทมอื่นๆนะครับเราก็ไปแลกกันเลยนะครับ20โทเค็นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ไอเทม rare นะครับไม่เอากลับมาขายแล้วนะครับหลังหมดกิจกรรมนะครับ
Okay.
เรียบร้อยนะครับในส่วนของแม็กนะครับโอเคแล้วก็กล่องศพนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรม McLaren พี่ปิด job เป็นที่เรียบร้อยนะครับไอเทม rare ๆนะครับพี่ได้มาทั้งหมดแล้วนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทม rare ชิ้นไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปสุ่มดูนะครับก็กิจกรรมมีประมาณนี้นะครับเพจพี่หมดตัวเลยนะครับก็ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายเลยของทางท่าเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับส่วนโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ
SQ5 Channel.